ในเช้าวันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันนะครับในหัวข้อชื่อว่า ห้า ขั้นตอนในการ Recruit นะครับ ห้า ขั้นตอนในการ Recruit ตั้งแต่ผมทำธุรกิจนี้มานะครับ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการ Recruit ยังไงบ้าง เปลี่ยนสไลด์นะครับ เปลี่ยน รูปแบบอะไรก็ตามนะครับ สุดท้ายมันก็ยังอยู่ใน ห้า ขั้นตอนนี้นะครับ จากที่นั่งวิเคราะห์แล้วก็สรุปสรุปมานะครับ มันจะอยู่ใน ห้า ขั้นตอนนี้แหละ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ Recruit ใครก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ที่ไหนก็ได้นะครับ และเราแค่ พัฒนาตัวเองครับ สู่การสื่อสารให้ดีขึ้นนะครับ โน้มน้าวคนให้เก่งขึ้น โดย ห้า ขั้นตอนนี้นะครับ เป็นแกน ส่วน รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ย เราสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มเติมลงไปได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าไอ้ห้า step ห้า ขั้นตอนเนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเลยนะครับนะครับ why you why you คืออะไรนะครับ การที่วันนี้เราจะไป recruit ใครสักคนหนึ่งนะครับ เราจะต้องเปิดใจเขาให้ได้ก่อนเนาะ หรือว่าพูดคุยสอบถามความต้องการของเขา why you คำว่า you เนี่ยหมายถึงผู้มุ่งหวังของเรานะครับ ไม่ใช่ตัวเรานะ why you หมายถึงผู้มุ่งหวังของเรา เรากำลังจะต้องไปชี้ให้ผู้มุ่งหวังของเราเห็นว่า ทำไมคุณถึงเป็นคนหนึ่งที่อยากจะต้องที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ผลลัพธ์ในชีวิตแล้วทำไมคุณถึงจะต้องเปลี่ยนแปลงรายได้ ทำไมคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงทำให้ครอบครัวดีขึ้นนะครับ รวมถึงถ้าเรารู้ความความต้องการของเขาแล้ว ก็ง่ายนะครับ why you เนี่ยก็คือถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการจะเปลี่ยนแปลง ก็จะยิ่งง่ายเลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนเขาเรียกว่าเปิดใจก็ได้นะครับ เปิดใจนะครับ why you ทำให้เขาเปิดใจนะครับทำให้เขาเห็นโอกาส นะวิธีการก็คือพูดคุยครับ อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องฝึกทักษะในการสื่อสาร ฝึกทักษะในการพูดคุยนะครับ ซึ่งในในธุรกิจของเรานะครับ โดยระบบนะครับง่ายๆเลยนะ ก็คือใช้การ์ด สิบสอง ใบนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็ apply มาเป็นการ์ดเนาะ การ์ดตัวนี้นะครับ วิธีการเนี่ยรูปสไลด์ต่างๆนะครับ ปกติเนี่ยผมจะใช้เวลาปกติผม recruit เนี่ยจะใช้สไลด์อยู่แค่สามหน้าเท่านั้น นี่เป็นหนึ่งในสามสไลด์นะครับ ที่จะใช้ในการ recruit นะครับ ก็คือการ์ด save สามารถ save เก็บไว้ในมือถือได้เลยนะครับ ที่ผมบอกว่า เราสามารถ recruit ใครที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ คำถามเปิดนะครับในการเล่นการ์ดเนี่ย เรามี guideline ในการถามให้อยู่แล้วเนาะเรามีสอนกันอยู่แล้วนะครับว่าเล่นการ์ดเนี่ยเปิดด้วยคำถามอะไรบ้าง คำถามที่หนึ่งเลยนะครับ เราสามารถถามเพื่อนได้ตรงๆเลย เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนถึงเข้ามาทำธุรกิจ Nu Skin เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนถึงเข้ามาทำธุรกิจ Nu Skin นะครับ เปิดด้วยทำคำถามนี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้คือสมมุติว่าเข้าตรงๆดื้อๆนะ ไม่มีการนวดไม่มีการเปิดใจอะไรมาก่อน หรือเราอาจจะอาจจะไม่ไม่ได้มี ความเข้าใจในในความต้องการอะไรของเขามาก่อนแล้วก็เปิดการ์ดได้นะครับแต่สิ่งจริงๆสิ่งที่ผมจะทำก่อนที่จะเปิดการ์ดนะผมก็จะมีการถามพูดคุยกับเขาก่อนนะครับ เออเป็นยังไงบ้างช่วงนี้คิดว่าการมีรายได้เพิ่มสำคัญไหม สำคัญยังไงอะไรนะครับซึ่งคำถามเหล่านี้ เราก็ถูกสอนกันในทีมอยู่แล้วเนาะถูกสอนกันอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับเห็นว่าอยู่ที่เราเนี่ย พัฒนาทักษะในการสื่อสารเหล่านี้นะครับสอบถามเขาซิว่าแล้วเขามองหาอะไรอยู่ไหมทำอะไรเพิ่มมาบ้าง เคยรู้จักขายตรงไหมรู้สึกยังไงขายตรงบ้างนะครับ ซึ่ง คำถามเนี้ยโดยประสบการณ์ส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่าเป็นเป็นคำถามที่ค่อนข้างสำคัญนะ ถามเขาก่อนว่าเคยเคยรู้จักขายตรงไหมรู้สึกยังไงเคยทำไหมนะครับเพราะว่าถ้าวันนี้เนี่ยเขายังมีกำแพงสูง หรือมีทัศนคติทัศนคติที่ไม่ดีกับธุรกิจขายตรงอยู่เนี่ย การที่จะเปิดใจเขาเนี่ยนะครับทำให้ลดกำแพง ละลายน้ำแข็งนะครับแล้วก็ ทำให้เขาชี้ชัดว่าทำไม why you เนี่ยนะครับ มันอาจจะยากขึ้นนะครับเพราะวันนี้เราจะมาคุยกับเขาเรื่องธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรงถ้าเขายังมีทัศนคติที่ไม่ดีอยู่ เราจะต้อง คลายปมตัวนั้นก่อนลดกำแพงของเขาให้ได้ก่อนนะครับโดยสอบถามตรงๆเลยนะครับผมจะถามผู้มุ่งหวังเสมอว่าเคยทำไหมเคยได้ยินไหมรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ถ้ามีข้ออ่าเขามีทัศนคติที่ไม่ดีอะไรเราก็ใช้หลักการตอบข้อโต้แย้ง เข้าไปนะครับเข้าไปในการคลายปมตรงนั้นนะครับในการลดกำแพงเขาตรงนั้น แล้วก็ถึงจะมาเริ่มเปิดการ์ดนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับอ่ะพอเปิดการ์ดนะครับคำถามที่เราเรียนรู้กันมาอยู่แล้วเนาะก็ถามไปเลยว่าเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนถึงเข้ามาทำธุรกิจขายตรง หรือจะระบุว่าธุรกิจนูสกินเลยก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะบอกต่อว่าอ่ะก็มีการทำวิจัยมานะครับมีความต้องการอยู่ไม่เกินสิบสองอย่างเนี้ย แล้วก็ให้เขาเลือกนะครับคำถามต่อไปก็คือให้เขาเลือกว่า ลองเลือกสามข้อ ที่คิดว่า ตรงกับความต้องการที่ของอ่าตรงกับความต้องการในชีวิตของเขามากที่สุดตอนนี้ คือสามข้อไหน แล้วคิดว่าจะต้องมีรายได้ต่อเดือน เดือนละเท่าไหร่ครับ ถึงจะตอบโจทย์สามข้อนี้ สิ่งที่ทำอยู่ จะให้เขาได้ไหม และถ้านูสกินให้ได้ คิดว่านูสกินน่าสนใจไหมนะครับคำถามหลักๆในการเปิดการ์ดมีประมาณนี้นะครับเคยสงสัยไหม ว่าทำไมคนเข้ามาทำธุรกิจขายตรงหรือว่าธุรกิจนูสกิน ถ้าเลือกได้สามข้อจากสิบสองข้อนี้ นะครับอยากได้ข้อไหนมากที่สุด ต้องมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ ถึงจะตอบโจทย์สามข้อนี้ สิ่งที่ทำอยู่ ให้เราได้ไหม และถ้า Nu Skin ให้ได้คิดว่า Nu Skin น่าสนใจไหมนะครับนี่คือห้าคำถามที่เราจะใช้ในการเปิดการ์ดนี้นะครับเพื่อทำให้เขารู้สึกว่า why you why you คือเขาให้เขาเริ่มตระหนักว่า ทำไมเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับเหมือนเป็นการบอกบุญอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะเป็นการทำให้เขาตื่นทำให้เขาตื่น ไม่ให้ตื่นจากนอนหลับนะครับแต่ว่า ตื่นจากภวังค์ที่เขาไม่เคยคิดถึงอนาคตของตัวเองไม่เคยคิดถึงว่าเออสิ่งที่เขาทำอยู่มันให้สิ่งที่เขาต้องการไม่ได้นะ นะครับเป็นการชี้โอกาสให้แสงสว่างกับเขาในชีวิตเลยนะครับเป็นการบอกบุญนะ คิดง่ายว่า Recruit คือการออกไปบอกบุญไปช่วยคนอื่นนะครับ ด้วยคำถามเหล่านี้จะทำให้เขาตื่น ว่าอ๋อสิ่งที่เขาทำอยู่มันให้ไม่ได้นี่นะครับฉะนั้นมันจะทำให้เขาตระหนักมากขึ้นว่าทำไมเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง นี่คือ why you นะครับ step แรกนะครับคือเปิดใจเขาให้ได้ก่อนชี้เขาเห็นว่าทำไมเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต นะครับ โอเคข้อที่สองครับ why network แล้วทำไมมันต้องมาที่เครือข่ายล่ะนะครับทำไมมันต้องมาที่เครือข่ายล่ะ อย่างที่เราก็เคยเห็นสไลด์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทั่วไปเนี่ยทุกอย่างสุดท้ายต้องมีสาขา มันก็คือ network นั่นเองนะครับมันก็คือ network แล้วทำไมต้องเป็น network ก็คือ Nu Skin เป็น network นะครับ สไลด์หน้าที่สองที่ผมใช้เสมอนะครับที่บอกว่าก็มีสไลด์อยู่สามหน้าที่แหละนะครับที่ใช้ในการ recruit ง่ายๆเลย save ไว้ในมือถือได้เลยนะครับสไลด์หน้าที่สองก็คือทฤษฎีตุ่มน้ำทฤษฎีตุ่มน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นการเชื่อมโยงหรือทำให้เขาเห็นนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ทำไม Why Network เพราะ Why Network จะให้ Passive ได้ ครับ Why Network เพราะ Network สุดท้ายจะให้ Passive ได้ครับ ก็อธิบายทฤษฎีตุ่มน้ำหน้าที่ของเราคืออะไรครับ เราก็ไปฝึกในการพูดว่าทฤษฎีตุ่มน้ำพูดยังไงถูกไหมครับ ที่บอกสุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ที่เราเลยครับจะ recruit คนได้ไม่ได้ก็อยู่ที่การตัวเราเองพัฒนาทักษะการสื่อสารนะครับซึ่งวิธีพูดของสไลด์แต่ละหน้า มี keyword ให้หมดแล้วนะครับมี keyword ให้หมดแล้วอย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้สไลด์หน้าเมื่อกี้คือเปิดการ์ดก็มีห้าคำถามนะครับนี่คือ keyword ที่ต้องใช้ในการพูดเปิดการ์ดใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องของทฤษฎีตุ่มน้ำบ้าง keyword ของทฤษฎีตุ่มน้ำคืออะไรนะครับ keyword มีไม่กี่ข้อเหมือนกันนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับก็คือชีวิตเราเหมือนตุ่มน้ำ นะครับชีวิตเราเหมือนตุ่มน้ำสองรูรั่วคือค่าใช้จ่าย สามน้ำในตุ่มคือเงิน นะครับ อ่าเอาสามอันแรกก่อนนะครับหนึ่งตุ่มน้ำคือชีวิตเรานะครับตุ่มน้ำคือชีวิตเรา สองรูรั่วในชีวิตเราเปรียบเสมือนค่าใช้จ่ายทุกคนมีค่าใช้จ่ายครับ สามน้ำในตุ่มเปรียบเสมือนเงิน คนเราจำเป็นต้องใช้เงินในการลงชีวิตไม่มีเงินลำบากน้ำแห้งจากชีวิตเราตุ่มแห้งไม่มีน้ำเลย ชีวิตลำบากแน่นอน นะครับ อันนี้คือสาม keyword ที่จะต้องมีฉะนั้นเราก็จะปฏิเสธไม่ได้ถูกไหมครับที่เราจะต้องหาเงินหรือหาน้ำมาเติมในตุ่ม Keyword ต่อไปนะครับ การหาน้ำหรือหาเงินในโลกนี้มีอยู่สองวิธีหลักๆ วิ่งตักน้ำกับสร้างท่อน้ำนะครับ วิ่งตักน้ำกับสร้างท่อน้ำ เราก็อธิบายให้เขาเห็นภาพครับว่า ตักน้ำคืออะไรนะครับ ก็คือการทำงานประจำนะครับ รับจ้างฟรีแลนซ์อะไรต่างๆ คือไม่ทำงานไม่ได้เงินนะครับ ไม่ทำงานไม่ได้เงิน แล้วก็ชี้เขาเห็นว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรายังใช้แรงและเวลาแลกเงินนะครับ ไม่ทำงานไม่ได้เงินเนี่ย เมื่อหยุดทำงานรายได้หยุด แต่รายจ่ายมันไม่หยุด เห็นไหมครับ รายจ่ายมันไม่หยุด ฉะนั้นถ้าเรายังทำงานด้วย แรงแลกเงินหรือ active income อยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ย ไม่ช้าก็เร็วชีวิตเราลำบากแน่นอน นะครับ ไม่ช้าก็เร็วชีวิตเราลำบากแน่นอน ส่วนการสร้างท่อนะครับ การสร้างท่อคือการมีรายได้แบบผ่อนแรงครับ รายได้แบบผ่อนแรงหรือภาษาชาวบ้านเรียกเสือนอนกินก็ได้นะครับ ก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับ ไม่ซื้อก็สร้าง ซื้อบอกแล้วต้องมีเงินก่อนเนาะ เอาเงินไปซื้อทรัพย์สิน ไปซื้อ อ่า ไปซื้อ ถ้าเพื่อซื้อให้ตัวเองเป็นเสือนอนกินได้ครับ อย่างเช่นดอกเบี้ยเงินฝาก เอาเงินไปซื้อดอกเบี้ย มีอพาร์ตเมนต์ให้เช่า มีคอนโดให้เช่า มีที่ดินให้เช่า ลงทุนในหุ้นเพื่อ อ่า ได้รับเงินปันผล พวกนี้ต่างๆก็คือเหมือนเป็นซื้อนะครับ เป็นเสือนอนกินแบบซื้อ อีกแบบหนึ่งคือสร้าง สร้างจะเป็นในการสร้างธุรกิจขึ้นมาครับ และสุดท้ายธุรกิจนั้นจะต้องมีระบบที่ดี สินค้าเป็นความต้องการของคน และทำให้เราหยุดทำงานได้นะครับ นี่คือ keyword ที่จะใช้ในทฤษฎีตุ่มน้ำมีประมาณนี้นะครับ หนึ่ง ชีวิตตัวเราเหมือนตุ่มน้ำใบหนึ่งครับ สอง ค่าใช้จ่ายคือรูรั่วนะครับ สาม น้ำเปรียบเสมือนเงิน สี่ การหาเงินในโลกนี้มีสองวิธี ตักน้ำกับสร้างท่อ นะครับ แล้วก็ห้า การจะเป็นการสร้างท่อก็มีอยู่สองแบบซื้อกับสร้างนะครับ เราก็จะเชื่อมโยงเข้ามานะครับ ก็ห้า keyword นี้เชื่อมโยงเข้ามาการสร้างการสร้างธุรกิจ สุดท้ายมันก็เหมือนแฟรนไชส์นะ เปรียบเทียบให้เขาเห็นภาพก็ได้เหมือน ซี พี กับ เซเว่น มันก็คือเครือข่าย มันก็คือ network นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อที่สองนะครับ why network นะครับ ข้อที่สาม why Nu Skin ล่ะ นะครับ why Nu Skin นะครับ สไลด์หน้าที่สามที่ผมใช้เสมอก็คือ สไลด์หน้านี้ครับ ทำไมถึงต้อง Nu Skin ล่ะ เพราะ Nu Skin ครับให้แผนปันผลที่พิสูจน์แล้วทั่วโลกนะครับ มีคนที่ทำรายได้ได้ ทั่วโลกนะครับ แล้วก็เรตติ้งรายได้เฉลี่ยโดย Pricewaterhouse ด้วย แล้วก็ชี้เขาเห็นว่าจากแผนรายได้นี้นะครับ มันเป็น ต่อท่อได้ยังไงบ้าง นะครับ ก็ผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ ว่าทำไม ทำไมอ่า ผมจะไม่ลงรายละเอียดว่าการพูดแผนพูดยังไงแล้วกันนะครับ ซึ่งเราก็มีสอนกันในระบบอยู่แล้วเนาะครับ แต่นี่ก็คือ why Nu Skin นะครับ อย่างเมื่อคืนล่าสุดเลย เมื่อคืนล่าสุดนะครับ ก็ มี Recruit คนหนึ่งนะครับ ก็เปิด เปิดสไลด์สามหน้านี้จบปั๊บ นะครับ ก็จะถามเขาต่อเนาะอ่ะ keyword สำคัญที่เวลาผมใช้นะครับ ในการถามพอจบสไลด์หน้านี้เสร็จเนี่ย ผมก็จะถามเขาว่า ถ้าเลือกได้ อยากเป็นคนกลุ่มไหน ถ้าเลือกได้อยากเป็นคนกลุ่มไหนนะครับ อ๋อก่อนก่อนจะถามคำถามนั้นนะครับ ผมจะถามเสมอว่า เห็นไหมว่าเนี่ยสุดท้ายแล้ว ผู้นำก็คือเป็นรายได้แบบสร้างท่อ เพื่อจะเชื่อมโยงกลับไปว่า Why Network นั่นเองครับทำไมมันถึงจะผ่อนแรงได้นะครับ และนี่คือ Why Nu Skin ครับทำแล้ว ได้รายได้ยังไงนะครับ เราอาจจะพูดเพิ่มไปตรงนี้ก็ได้นะ บริษัทมั่นคงยังไงสินค้าดียังไงนะครับ แต่โดยโดยภาพรวมผมยังจะไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นมากนัก ถ้าเขาไม่ได้ถามเพิ่ม นะครับ Why Nu Skin อ่ะอย่างเมื่อคืนที่พูดถึงเคสเมื่อคืนนี้นะครับ ก็คือถามก่อนว่าอ่ะเห็นไหมว่าผู้นำเนี่ยคือรายได้แบบสร้างท่อ ทุกคนก็จะบอกโอเค ใช่เห็นด้วย แล้วก็ถามต่อว่าแล้วถ้าเลือกได้ อยากจะเป็นคนกลุ่มไหนนะครับ ร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยากเป็นผู้นำครับ จะมีแค่บางส่วนอาจจะอยากเป็นแค่ผู้บริหารหรือ บี อาร์ ก่อนนะครับ แต่แน่นอนไม่มีใครอยากเป็น บี เอ ครับนะครับ ส่วนใหญ่อยากเป็นผู้ผู้นำหรือ leader อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเราจะเป็นก็คือต้องเริ่มต้นจาก บี เอ หมดทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วเมื่อวานก็มีการถามต่อครับอ่ะก่อนที่จะถามต่อนั้นผมก็มีอีกอันนึงที่ผมใช้เสมอนะ ก็จะให้เขาให้คะแนนครับ ผมจะถามว่าช่วยให้คะแนนผมนิดนึง ในในเรื่องของความน่าสนใจในธุรกิจ ช่วยให้คะแนนผมนิดนึงในใน เรื่องของการความน่าสนใจในการทำเป็นธุรกิจหนึ่งถึงสิบ สิบคือฟังมาแล้วเนี่ยสไลด์สามหน้าเนี่ยฟังแล้วในเห็นโอกาสธุรกิจน่าสนใจมากทำแน่นอนให้สิบคะแนน หนึ่งคือไม่น่าสนใจเลยไม่ทำแน่นอน คือหนึ่งคะแนน นะครับ ร้อยทั้งร้อยนะครับ ให้เกินห้าทุกคน ให้เกินห้าแปลว่ามีระดับความน่าสนใจอยู่แล้วนะครับเคยมีคนให้สิบด้วยนะครับอย่างเมื่อคืนให้เจ็ดคะแนนนะครับคำถามต่อไปถ้าไม่ได้เต็มสิบนะผมก็จะถามต่อว่า แล้วคิดว่า อีกสามคะแนนที่เหลืออย่างเมื่อวานให้เจ็ดคะแนนเนาะ คิดว่าอีกสามคะแนนที่เหลือ จะต้องรู้อะไรเพิ่มถึงจะได้เต็มสิบ อ่ะเขาบอกว่าอยากรู้เรื่องสินค้าโอเคพออยากรู้เรื่องสินค้า ก็เล่าเรื่องสินค้าเพิ่มให้เขาฟัง นะครับอันนี้ก็คือ Why Nu Skin นะครับ Why Nu Skin ให้เขาเห็นภาพว่าแล้ว Nu Skin เนี่ย เป็นรายได้แบบสร้างท่อยังไง อย่างที่ผมบอกครับอาจจะพูดข้อมูลบริษัทพูดข้อมูลสินค้า T up Team B Team อะไรเข้าไปในตอนนี้ได้หมดเลยนะครับนะครับแต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยยังไม่ใส่ข้อมูลเยอะ ผมพูดไปแค่นี้ แล้วถ้าเขาถามค่อยค่อยบอกต่อนะครับ พยายามเน้นการการนำเสนอเนี่ยโดยเฉพาะการ Recruit นะครับ พยายามเป็นการสื่อสารสองทาง อย่าให้เราพูดฝ่ายเดียวนะครับ พยายามตั้งคำถาม ถามให้เขาตอบนะครับ เพื่อเป็นการเช็คว่าวันนี้เขาเข้าใจสิ่งที่เราพยายามสื่อสารอยู่หรือเปล่า เขายังตามเราอยู่หรือเปล่า เขายังฟังเราอยู่หรือเปล่านะครับ สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญ อย่าพูดฝ่ายเดียวครับ อย่าพูดเยอะ ผู้นำที่ดีจริงๆต้องเป็นนักฟังที่ดีครับ การ Recruit แล้วสื่อสารสองทาง คือการตั้งคำถาม แล้วก็ฟัง ฟังเขา แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดที่เขาพูดออกมาที่เราฟังเขาเนี่ยกลับมาผนวกในการปิดการขายนะครับ ในการปิดการขายเชื่อมโยงกันได้หมดเลยนะ ตั้งแต่การ์ดสิบสองใบด้วยเลย เวลาเราปิดการขาย สมมุติว่าเขามีมี pain หรือว่ามีปมที่อยากตอบแทนพ่อแม่หนักๆจริงๆอ่ะนะครับ เราก็จี้ตรงนั้นเลยนะครับ บางเคสเนี่ยผมคุย Recruit เนี่ยร้องไห้น้ำตาไหลเลยก็มีนะครับ ผู้มุ่งหวังนะไม่ใช่ผมนะ <laughs> ผู้มุ่งหวังนะครับเขาแบบอยากช่วยพ่อแม่จริงๆ แล้วเขาลำบากมากอะไรเงี้ยนะครับอ่ะ step ที่สี่คือ why now why now คือปิดการขายแล้วนะครับ why now เราก็ต้องพยายามปิดการขายให้ได้นะครับ เหล็กต้องตีตอนร้อน ตอนที่คนมีอารมณ์ร่วมมีความรู้สึกอยากมากที่สุดก็คือหลังที่เราจบที่เราจบการคุยกันตอนนี้แหละ นี่คือพีคสุดแล้วนะครับ นี่คืออารมณ์ความต้องการของคนที่ต้องการจะทำเนี่ยสูงสุดคือตอนนี้แหละ โดยธรรมชาติของคนนะครับ พอยิ่งเวลาผ่านไปความอยากต่างๆ ก็จะลดลงแล้วนะครับ ฉะนั้นก็จะปิดการขายนะครับ วิธีการปิดการขายนะครับ why now ก็คือปิดการขายตอนนี้พยายามปิดให้ได้นะพยายามปิดให้ได้ ผมก็จะบอกเขาว่าแล้ววิธีเริ่มต้นธุรกิจนี้ทำยังไง ถ้าสนใจได้คะแนนอ่ะสมมติได้คะแนนเจ็ดเนี่ยถือว่าสนใจเนาะวิธีเริ่มเริ่มง่ายๆครับสามวิธีนี้สามขั้นตอนนี้เท่านั้นเอง ใช้สินค้าเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำใช้สินค้าเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำและคำถามที่ผมมักจะใช้เสมอเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ถามว่าเราคิดว่าสามข้อนี้มีข้อไหนยากไหมสามข้อนี้มีข้อไหนยากไหมนะครับ ประมาณอ่าหกสิบสี่สิบหรือประมาณเจ็ดสิบสามสิบจะบอกว่าไม่ยากไม่ยากคือหกสิบนะครับหรือเจ็ดสิบอีกสามสิบหรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์จะบอกว่าข้อสามยากคือการออกไปชวนคนแนะนำคนอ่านะครับก็คือข้อหนึ่งข้อสองอ่ะทุกคนไม่มีปัญหาโอเคนะครับก็ถามว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยมีข้อไหนยากไหมส่วนใหญ่บอกไม่มีครับถ้าเกิดก็มีบางส่วนที่บอกว่าส่วนข้อที่สามเนี่ยจะยากสุดเขาบอกอ่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงให้ทำข้อที่สามวันนี้เรามาใช้สินค้าให้รู้จักสินค้าก่อนถ้าเราใช้สินค้าเยอะเท่าไหร่แล้วตัวเราเปลี่ยนมากเท่าไหร่เราก็พูดน้อยนะครับแล้วเข้ามาเรียนรู้มีสอนทุกอย่างนะครับอ่าเขาให้ความมั่นใจเขาที่สำคัญที่สุดตอนปิดการขายเนี่ยให้ความมั่นใจนะครับโดยเฉพาะปิดการขายธุรกิจนะให้ความมั่นใจครับคนเนี่ยขาดความมั่นใจหลักๆเนี่ยเวลาเขาไม่กล้าปิดคือกลัวว่าจะทำไม่ได้ เหตุผลส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ ตัวเองจะไม่สำเร็จ ฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ ให้ความมั่นใจแค่นั้นเองครับนะครับ ปิดการขายให้ความมั่นใจแล้วก็กล้าปิดชุดใหญ่นะครับ เหมือนที่แบ่งปันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมั้งเนาะนะครับ เรื่องของทัศนคติในการปิดชุดใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ เราก็ พัฒนาทักษะการสื่อสารตรงนั้น พัฒนาทักษะการปิดการขายการนำเสนอนะครับ โอเค อันที่ห้าสำคัญไม่แพ้กันนะครับ follow up ไม่ว่าวันนี้เราจะปิดได้หรือปิดไม่ได้ เราจะต้อง follow up ด้วย ปิดได้ follow up ยังไงครับ follow up ว่าเขาใช้สินค้าหรือยังเป็นยังไง เอามาเข้าระบบครับ เพราะวันนี้เราจะ recruit เข้ามาทำธุรกิจ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ เวลาเราได้ใครมาเนี่ย เราดูแลเขาดีแค่ไหน ไม่ใช่ปิดการขายได้พันแต้มสองพันแต้มขึ้น บี อาร์ เลย ปิดมา สองพัน แต้ม ทิ้งเขาเลยหรือเปล่า เราได้แต้มแล้ว นะครับ เราเป็นคนแบบนั้นอยู่หรือเปล่า เราต้อง follow up นะครับ หน้าที่ของเราคือช่วยเขาประสบความสำเร็จ ให้มากที่สุดให้เร็วที่สุด หน้าที่ของเราคือต้องตามเขานะครับ มาเข้าระบบมาเรียนรู้ หรือนัดสอนงานส่วนตัวเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องเป็นฝ่าย follow up เขานะครับ แต่ถ้า follow up แล้ว ไม่มาไม่เข้าไม่ทำอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่หน้าที่ของเราคือ เราจะต้อง follow up ก่อน แล้วยิ่งถ้ายังปิดการขายไม่ได้ แน่นอนก็ต้อง follow up อยู่แล้วนะครับ ปิดได้เราก็ต้อง follow up อีกแบบหนึ่ง ปิดไม่ได้เราก็ต้อง follow up อีกแบบหนึ่งนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ใน ห้า ขั้นตอนในการ recruit นะครับอ่ะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้า ขั้นตอนนี้นะครับ ไม่ว่า จะเปลี่ยนแปลงสไลด์หรือเปลี่ยนแปลง รูปแบบการนำเสนอยังไงก็แล้วแต่ก็ไม่พ้นอยู่ ห้า ขั้นตอนนี้นะครับ Why you เปิดใจเขาให้ได้ชี้ให้เขาเห็นว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนแปลงแล้วตอนนี้ Why Network ครับ Network มันดียังไงนะครับ มันช่วยผ่อนแรงยังไง Why Nu Skin Why Nu Skin เป็น Network ที่ดีตอบโจทย์ยังไงบ้าง Why now ครับ เริ่มตอนนี้เริ่มเดี๋ยวนี้ เริ่มเร็ว ประสบความสำเร็จเร็วอยู่แล้วนะครับ ก็กล้าปิดให้ความมั่นใจนะครับ แล้วก็ข้อห้า follow up นะครับ แล้วก็นี่คือ ห้า ขั้นตอนในการ recruit นะครับ สามารถนำไปปรับใช้ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกง่ายสุด เซฟรูปเก็บไว้ที่มือถือนะครับ เราสามารถควักมา recruit ได้ได้ทุกเมื่อนะครับ โอเค ก็ฝากไว้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดู สิ่งสำคัญ พัฒนาตัวเองครับ เรียนรู้วิธีการสื่อสาร วิธีการใช้ keyword แต่ละสไลด์ ซึ่งแต่ละสไลด์วิธีการพูดมี keyword ให้อยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ไปฝึกฝนเรียนรู้ และก็ถ้าเราพัฒนาตัวเอง ถึงระดับที่ คู่ควรกับความสำเร็จ เราก็จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเค ก็ฝากไว้นะครับ ลองไปพัฒนาการทักษะการ recruit ดู เพราะเป็น สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับ